Mereka memang terbuat hingga ไปดีเมื่ทุกคนทุกคนยิน,นด, like USA, ดีต้อนรับกบอลซูซองเอเชียนไลน์อินเวสเซอร์ตอนนี้เนาะธรรมดาเะนะเมื่อวานนี่คอยทายคลิปตัวนี้เนาะอยู่อยูฮองแฮมเป็นบอกแต่เมื่อวานนี่คอยลงมาอยู่หนทางเนาะทายจากนี่ไปหาฮงแฮมเนาะเพื่อสิให้ทุกคนได้เห็นอเนาะวิวงามๆตอนสวยเนาะตอนคืนแล้วก็ตอนสวยเนาะโอเคถ้าพร้อมแล้วติดตามไปเรืะนะ่อง เดี๋ยวจะนั่กำลังมาพวกแกาตัวน,นั้นก็คือห้ t on on องแฮมทีห้องนอนเป็นบ่อเดี๋ยวสิว่าว่าหลายหลายข้างเนาะแต่ว่าน่นะอยากให้ทุกคนมานะมันมันสออ่อนพวกแก่อือ๋อน h a t s โอเคเนาะพวกเกาอันนี้แม่น่นะค่อยลงมาจากนะห้องแฮมแล้วแล้วอันนี้มันอยู่ถนนหนทางเนาะค่อยๆค่อยย่างมาตอน มันมีอีกคลิปตัวหนึ่งที่คไข่ทายแล้วมันค่อยขี่รถทายเนาะแต่ว่าอันนี่ไข่สิ่มลงยางมา,าทุกคนนั่นเห็นนั่นเองอันนี้ห่อไอเฟลเลยพวกเจ้าเด้อห่อไอเฟลแต่ว่าตัวนี้โมเมนต์ของแท้เลยพวกเจ้าอันนี้แมนของปลอมเนาะเห็นป่นี่ก็คือประตูไซประตูไซยูเวียงจันหรือว่าประตูไซยูอ่ะนะยูฝรั่งเศสนะพวกเจ้าผูใ้ใดเคยไปฝรั่งเศสบ่อันนี้นี่แหละ Bao đây, thế, nó chưa được một tôi, và cái môn cho chúng nó và แลปิมมอให้ทุกคนได้เห็นนั่นเองว่า่ะนะมันมีอย่างแน่ลุยเวอร์ชันมีกุชชี่อย่างที่นะเดี๋ยวพาชิยาไปกันเด้อันนี้ก็นั่งแบบเนาะนั่งแบบคนดำคกะจดกกับมาไทายอนะ่ะไทยแบบกันก่นก็ ธรรมดาเด้นนั่งดำไปงามมากจ้ะอืม <c oughs> อันนี้ค่อยกับลังยางข้ามทางนี่นี่พวกเจ้าโอ้โหโหโหูว Wing leo, wing leo, wing leo, sắp làm căngตำรวจ nhíng đó. What's your What's your name? Stephanie Denise. <coughs> oh, so uh, tell them if, if they come to Vegas, come stop by you. Come to Las Vegas <laughs> uh -huh. Ooh, so sexy lady. Oh, ตำรวจยิงแล้วพวกเจ้าเด้อ Thank you so much guy s Bye ห้านตัวมงตัวนี้ยื้อได้บ่นี่ยนะนั่นมันวันที่ห้องนายกไทยข้าเจ้าน่ะมีปัญหากันนะนะ Richard Smelter นี่ยนะรใครก็อ่านบอกออกด้ยเด้อนะท่า้านนอกเนาะอ่านอะไรนะพวกเจ้า Richard Smelter อย่าง whatever Smelter อะที่ห้องนายกของไทยข้าเจ้าน่ะมีปัญหากันนะว่ายืมมูอมากนะ โมองอันนี้แหละพวกเจ้าคนพวกเจ้าเข้าไปเด้อเพราะมันราคาแพงผดที่จริงยู่ไม่กล้าขยบจมาได้มากเลยเข้าเข้าไปก็ไม่ได้เป็นอย่างพวกเจ้าแต่ว่านะ่นผมไม่อยากเสียเวลาขย้านะเนาะป้าทหลุยเวอร์ชันนะำพวกเจ้าเอ้ยเมนี่นี่นะขาซ็อปโดยเฉพาะเด็กพวกเจ้าเดินขาช้อปปิ้งเด้อลุย

อันนี้มันน้ำนะนี่พวกเจ้าโอ้น้ำแทๆ้ๆปลาโดพวกเจ้าเอ้ยปลาห้างห้างตัวนี้มีแต่นะนะห้างตัวนี้มีแต่แล้วนะนี่แบรนด์ดังๆนะพวกเจ้าแบรนด์ดังๆของโลกมาอยู่นี่หมดเลยแบบพวกเจ้าอ พวกแกมีแต่แนวยูแนวกินมีแต่แนวช้อปปอกช้อปปิ้งพวกเจ้าเอ้ยสาวๆมานี่ทึ่งใจเลยพวกเเจ้าแกมองนี่มันมองแบบว่าผู้ชายมานี่กัแบบลัวล่าเนาะแต่ผู้หญิงมานี่กัสนุกช้อปปิ้งพวกแกผมว่าจะไปช้อปปิ้งมองไหนมันหลายโปดพวกเจแกเมืองล拉斯เรย์การ์เซ่เนาพวกเจ้ามันอ่ะนะมันอ่ะนั่นะพวกเจ้า มันเป็นเมืองแบบว่าเนี่ยน่มันฮ้อนฮอนเดี๋ยวพวกเจ้ามันเพราะมันอย่างมันเป็นเมืองนะมันขึ้นกับดูไบแหละงรพวกเจ้าห้างตัวนี้มันมีแต่นานคลองลูรูแล้วพวกเจ้าเห็นปะสาวๆอันนี้สำหรับ สาวๆเด้อพ่อเจ้าเด้อสาวๆมาเด้อพ่อเจ้าเด้อไปใส่เสื้อน่ะใส่เสื้อให้ชให้แฟนลุยวัตชันพ่อเจ้าบินมาซื้อยูรัสเซกัสเด้อพ่อเจ้ามาซื้อให้แฟนให้ช่วยแฟนเด้อพ่อเจ้า ลุยวัาชชันก็พี่เจ้าน้ำหอมไปเซอร์ไพร์มก,กันลุยวัาชชันพี่เจ้าเอาออกมาแล้วสามนั้น เอาบอกเข้าไปดอกเนะาะเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อนั่นเองน <c oughs> ูวยนึงกห้4,500ดอาลลาร์กา อันนี้ก็เฟรนดี้พวกขาซอฟใครจาสีหู้หนูเนาะแต่ว่าคอยบรมเวนขาซอฟเนาะคอยเลือกบริเวาน,นี่หอ้อแต่เป็นนี่หอ้อแต่เป็นเก่า <Yeah. S 1> อันนี้ก็โมงแท็ก <Yeah. S 1> ทิฟฟานี กชี่พวกกกุชชเด้ออันนี้คันของกุชชี่มึงคนเรียนคิวเข่าเนาะมีการอันอรมีการอันเดอรลใ่อ้แ <Yeah. S 1> ้พวกจกาเขาจะบอให้นเข่าไปโรเลย์นะตอน้เรียนคิวเข่า,พ,าพิาลกพิลพกแแพ้งยังหมดแพ้งยังแหลงแล้วแพ้ง,ย,งยังคุยอ,อีก

Channel nèo, Pa, thử mộng nè Rolex, bọn Rolex Rolex Hey guys Rolex Phải phải ngân lại là shopping nhu Las Vegas, đó ้า,านี่มีอย่างนี่พเพี่เจ้าเห็นุนั้นเป็นน่าสนใจดีท้าบยบงตเข้าจะเอาน้ำมาให้อย่างมนมกเข้ปาานะออ้าพวกเจ้าบืงนี่นะ,ะเบืองเพชรเบืงพลอยนะพวเจ้าขาจะใส่เพชร ไซฟอยเนี่ยทนเทไรส์นี่ยผมจะวางอลังการงานสร้างผมกลาสเวกัสนี่เนาะเป็นเมืองแห้งวันน,นั้นนาะผมก็เฮืองเป็นเมืองแห้งอลังการนาะผมก็เนาะนี่นะพวกนี้นะคนนะเห็นบอกที่เสซ็จลงแล้วแสดงนะที่เลาะขี่นี่ลงไปเ,ปเห็นบอกอู๋เจ้า รับราชการงานสร้างขนาดวรา มันเฮ็ดเอาเพื่อเอาเงินเข้ายับบอเดี๋ยวเขาับเอาเงินไปใช้มันล็อกกันเด้อเ y ้าว่านันอ่ะสบายดีพวกเจ้าเชิงเมืองนี่มันจะเป็นเมืองเจริญกระจิงเห็นบ่แต่ว่าหมอนี่พวกเจ้าเห็นว่ามันนอนอย่างไงมันมันบ่ได้ตายเลยพวกเจ้ามันมันนอนมันค้นอ่ะนะคนขอทานอ่ะพวกเจ้าเห็นบอมันคือมันเป็นเมืองเจริญอยู่แต่ว่ามันก็มีแบบนี้กันเด้อพวกเจ้าเด้อ ีประมาณนี้แหละถ้าไครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ด้วยพวกเจ้าเด้อและก็เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้เขาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บเขาเกาคำว่า,มมาสบายดีบายบายแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปเด้อสำหรับอยู่ใน l a s เวกั g ครับแอแลนตัเนี่ยเขายังมีหลายๆคลิปน้อยัย่างบทท่านเอาลงมืด,ดเนะาะเดี๋ยวสี่วายทยอย,ยลงให้เบิรงเด้อโอเคบายบาย